สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับพลได้มีโอกาสที่จะศึกษาวิธีการทำขนมปังแบบฝรั่งเศสที่คนฝรั่งเขาชอบทานกัน แล้วก็การทำขนมปังแบบคนไทยนุ่มๆที่คนไทยคุ้นเคยนะครับ จะต้องบอกว่าทั้งสองชนิดมีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เทคนิคในการทำก็ไม่เหมือนกันด้วย ขนมปังที่คนไทยชอบจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มกว่า และจะมีรสชาติที่หวานกว่าด้วยครับ และนี่เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พลจะมาอบขนมปังเอาใจคนไทยครับกับรสชาติที่เราคุ้นเคย นอกจากนั้นนะครับพลยังมีวิธีการดูแลท่อน้ำทิ้งของอ่างล้างจานในห้องครัวของเราแบบง่ายๆมาฝากด้วยครับ สักครู่กลับมาพบกันครับ ท่อน้ำทิ้งของร้านอาหารนะครับหรือที่ที่เขาผลิตอาหารเยอะๆนะครับเขาจะมีบ่อดักไขมันติดตั้งไว้ครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของการอุดตันของไขมันหรือเศษอาหารในท่อน้ำทิ้งครับแต่สำหรับครัวที่บ้านนะครับหลายๆคนก็อาจจะใช้ผงเคมีหรือน้ำยาเคมีใส่ลงไปในท่อน้ำทิ้งเวลาที่มีเศษอาหารหรือไขมันอุดตันนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วอาจจะทำให้ท่อน้ำทิ้งของคุณสึกกร่อนรั่วซึมได้ง่ายครับวิธีการง่ายๆนะครับในการดูแลท่อน้ำทิ้งของเราให้ปราศจากไขมันอุดตันแล้วก็กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะครับทุก3เดือนพลจะใช้น้ำส้มสายชูง่ายๆนี่แหละครับประมาณ1ถ้วยตวงนะครับเราจะเทใส่ลงไปในท่อน้ำทิ้งครับ แล้วก็พักเขาไว้ประมาณ15นาทีครับน้ำส้มสายชูนะครับก็จะทำหน้าที่ล้างคราบไขมันที่ติดอยู่ตามท่อให้หลุดออกนะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดน้ำตามลงไปครับ เพียงเท่านี้เองครับง่ายๆแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ มาถึงขนมปังตัวสุดท้ายที่เราจะมาทำการมีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นด้วยวันนี้เราจะทำอะไรครับ
โคเน็ตครับ
ครับผมแต่ไม่ได้โคเน็ตธรรมดาเป็นโคเน็ตที่มีรสของช็อกโกแลตมิ้นท์นะครับเราเลยจะทำมิ้นท์ช็อกโกแลตโคเน็ตนะครับเราต้องทำอะไรก่อนครับโจมครับ
เราจะทำตัวแป้งก่อนครับ เพราะว่าแป้งเนี่ยต้องเอาไปพัก เราก็เลยต้องทำก่อนนะครับผม
ครับส่วนประกอบของแห้งเรามี
มีแป้งครับผมเป็นแป้งขนมปัง
ครับผมอันนี้เป็น
เป็นหางนมผงนะครับใช้เป็นหัวนมผงก็ได้แล้วแต่ยีสต์แห้งครับผม
ครับ ครับผมจะเอาทุกอย่างไปร่อนด้วยกันนะครับ
ครับ
ในส่วนประกอบของของเหลวนะครับมีหลายอย่างมากเลยคนอาจจะเตรียมก่อนนิดนึงนั่นก็คือไข่นะครับเราใช้ไข่เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ประมาณ15กรัมครับ1ช้อนโต๊ะแต่ส่วนที่เหลือนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาใช้
ครับ
ทาขนมปังก่อนอบ
โอเค จะตักออกมาใช้แค่15 กรัมหรือประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วเราก็มี
1 ช้อนโต๊ะ น้ำครับ
ครับ
ก็จะมีน้ำตาลครับผม
ครับ
แล้วก็เกลือนะครับ
ครับแล้วก็คนให้เขาละลายเข้ากันดีนะครับวันนี้ผมจะใช้เครื่องบดสับ ในการตีตัวขนมปังตัวนี้นะครับคุณผู้ชมต้องลองดูดีๆนะฮะปกติเวลาที่เราซื้อเครื่องบดสับมาเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนใบมีดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นใบ
พลาสติกครับเป็นใบมีดพลาสติก
ครับตัวนี้เอาไว้ตีโดตีแป้งขนมปังตีแป้งพิซซ่าตีแป้งอะไรได้อีกล่ะ
อืม ครับ
ทำเส้นพาสต้าก็ตีได้นะครับแล้วล่ะครับเราก็จะใส่ส่วนประกอบที่เป็นของแห้งลงไปครับโจมครับแล้วก็ของเหลว ก็เดินเครื่องเลยครับ ง่ายแค่ไหนฮะเสร็จแล้วครับโจมครับตอนนี้ก็ใส่เนยได้เลยนะครับเรายัดเนยเข้าตรงกลางนะครับแล้วก็คุมเขานิดหนึ่งครับที่เหลือก็เครื่องเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนดีง่ายมากเลยนะครับ
เร็วมากเลยครับใช้เครื่อง
เร็วไหมครับ
ครับผม
ที่เหลือนะครับเราก็คลึงให้เขาหน้าเรียบนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่คลึงกับบนโต๊ะนะฮะเนี่ยฮะคุณผู้ชมพยายามแบบว่าดันข้างๆลงไปข้างล่างอย่างนี้ก็ได้นะครับเช่นกันก็คือทำให้หน้าด้านบนเขาตึงนะฮะเราก็เอาไปพักนะครับพี่โจมครับจะต้องมีพลาสติกด้วยใช่ไหมครับ
ต้องมีครับกันไม่ให้หน้าของเขาแห้งครับผม
ครับ พยายามพักในที่ที่อุ่นๆนะครับแต่ไม่ได้ร้อนเกินไปนะครับเราพักนานเท่าไหร่ครับโจม
ประมาณ1ชั่วโมงหรือว่าให้มันขึ้นเป็น2เท่าครับผม
เอาละครับทำคัสตาร์ดช็อกโกแลตนะครับเราใช้แต่ไข่แดงครับผมนะฮะไข่แดง2ฟอง อ่ะระหว่างที่โจมแยกไข่แดงนะครับน้ำตาลที่เราจะใช้ half calorie sugar ครับคือต้องบอกว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังดูแลเรื่องสุขภาพน้ำหนักเพราะว่าให้พลังงานเพียงครึ่งหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าในสูตรนี้นะครับถ้าเราใช้น้ำตาลธรรมดาเราจะใช้80กรัมครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ half calorie sugar เราใช้แค่40กรัมครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับหลังจากนั้นนะครับที่เราจะใส่ลงไป ก็จะมีแป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีแป้งอเนกประสงค์ครับนอกจากนั้นนะครับนี่พลจะใส่กลิ่นมิ้นท์ลงไปจะต้องบอกว่ากลิ่นมิ้นท์ที่พลใช้เนี่ยเขาสกัดจากมิ้นท์ธรรมชาติทำให้เราได้รสชาติที่เข้มข้นใช้เพียงแค่นิดเดียวครับก็หอมแล้วก็ได้รสชาติแล้วนะครับในสูตรนี้เราใช้แค่ครึ่งช้อนชาครับ ตีให้เข้ากันนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นนมที่พลตั้งไฟไว้นะครับพอเริ่มร้อนเนี่ยนะครับจะเดือดแล้ว เราก็ยกออกจากความร้อนเลยครับเทลงไปครับค่อยๆผสมกับส่วนประกอบของไข่แดงครับ แล้วครับพอเข้ากันดีก็เทกลับลงมานะฮะไม่มีอะไรแล้วเรานำกลับมาตั้งไฟอีกทีหนึ่งนะครับใช้ไฟกลางๆนะครับคนจะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะฮะคัสตาร์ดก็จะค่อยๆเหนียวขึ้นพอเขาเป็นฟองนะครับปุดๆขึ้นมานะฮะลักษณะนี้นะครับยกออกจากความร้อนนะครับแล้วคนให้ความร้อนเขากระจายเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวพลจะใส่ช็อกโกแลตลงไปนะครับแต่ข้อสำคัญก็คือพี่โจมครับเราห้ามใส่ลงไปตอนที่ร้อนมาก
ใช่ครับเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยเขาไม่ต้องการความอุณหภูมิที่สูงมากในการละลายนะครับ
ครับผมตอนนี้ความร้อนก็ลดลงแล้วนะครับผมถึงใส่ช็อกโกแลตลงไปนะครับแล้วครับนับในใจ1 ถึง 10นะครับแล้วก็คนเขาเลยฮะเนี่ยครับ ความร้อนของคัสตาร์ดก็จะทำให้ช็อกโกแลตค่อยๆละลายนะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ่ายออกมาอีกภาชนะหนึ่งนะครับพักให้เย็นลงเพื่อเป็นไส้ของโคเน็ตของเราครับอ้าวบวมแล้วครับนี่ ให้ดูนะฮะเขาดูยังไงพี่โจมพี่โจมสาธิต
ก็เอานิ้วจุ่มในแป้งนะครับ
ครับ
แล้วก็ทิ่มเข้าไปเลยควรจะเป็นรูไม่ควรดีดออกมา
ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราพูดถึงตัวที่จะมาทำรูปทรงของโคเน็ตก่อนก็ต้องมีลักษณะ
ครับเป็นกรวยแบบนี้นะครับผม
ครับ
ด้านหนึ่งก็จะเล็กด้านหนึ่งก็จะใหญ่นะครับถ้าท่านผู้ชมไม่มีก็สามารถใช้กระดาษแข็งแล้วก็ม้วนให้เป็นรูปกรวยแบบนี้ก็ได้นะครับผม
ฮะ แนะนำนิดนึงนะฮะก็คือกระดาษแข็งม้วนออกมาแม็กใช่ไหมครับกระดาษฟอยล์คุมอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับใช้ได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะใช้ได้สักครั้งสองครั้ง
ครับผม
ไม่ถาวรมากเท่าไหร่นะครับพลไล่อากาศออกจากโดครับผมเพราะว่าเวลาที่ไล่อากาศแล้วจะทำให้ขึ้นรูปได้ง่ายเท่านั้นเองนะครับตอนนี้นะครับเราจะแบ่งโดตัวนี้นะครับออกมาเป็น6ส่วนเท่าๆกันชั่งน้ำหนักนะครับเป็นยังไงครับหนักเท่าไหร่ครับ
280ครับ
280อย่างนั้นเราแบ่งเป็น6ชิ้นนะครับก็45กรัมนะครับครับโจมครับคลึงเขาอย่างนี้นะครับให้เป็นก้อนกลมๆครับแล้วก็ปิดก้นนิดหนึ่งนะครับ พักไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับเราเอาแป้งแต่ละก้อนมานะครับนวดแป้งเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับเราจะต้องพยายามขึ้นให้เขาเป็นทรงยาวๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับนี่นะครับพอเป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บนะครับเราพยายามทำให้เขาเป็นแท่งครับ เนี่ยนะครับเราก็ม้วนเขาลงอย่างนี้นะฮะแล้วก็ปิดตะเข็บครับ หลังจากที่เราได้เป็นแท่งยาวๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมาคลึงเขาอีกทีหนึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆให้เขายืดตัวออกอย่าไปบังคับเขานะฮะถ้าเผื่อเขาบังคับเขาเขาจะฉีกนะครับประมาณเกือบไม้บรรทัดหนึ่งนะครับก็ใช้ได้แล้วครับเราเอาตัวกรวยมานะฮะตอนนี้เนี่ยตรงกรวยของเราเราทาเนยไว้เล็กน้อยนะครับเอาส่วนที่เป็นปลายด้านแหลมเหน็บไว้นิดหนึ่งนะฮะแล้วเราค่อยๆพันเขาครับค่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะหมุนให้เขาซ้อนกันครับไม่ต้องไปฝืนเขาไม่ต้องไปกระชากเขาดึงเขาให้ยาวขึ้นนะฮะไม่จำเป็น แล้วพอมาถึงด้านล่างนะครับเราก็เหน็บ เล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็พักอีกครั้งหนึ่งให้เขาขึ้นตัวขึ้นมา โอเคครับ บวมขึ้นประมาณ2 เท่าได้นะครับ คนเอาไข่เมื่อกี้ที่เหลือมาเจือน้ำนิดนึงนะครับ แล้วก็ทาไข่เข้าเตาอบครับ ไม่นานครับ 12 นาทีเท่านั้นเอง ที่ไฟเท่าไหร่ครับโจม
190ครับ
พี่โจมได้แล้วครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเตาอบแต่ละเตาอบก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ เวลาอาจจะแตกต่างกันได้เล็กน้อยนะฮะ แล้วครับก็ออกมาสวยงามนะฮะ แล้วครับก็พักให้เขาเย็นดีแล้วก็มาใส่ไส้คุณผู้ชมลองดูสิครับนี่เราใส่ไส้ได้เยอะทีเดียวนะครับ อันนี้แหละเป็นเสน่ห์ของช็อกโกแลตโคเน็ตนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า ญี่ปุ่นเขาจะมีหนังการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับชื่อ Lucky Star คือตัวเอกในเรื่องนี้นะครับเขาเคยพูดถึงช็อกโกแลตโคเน็ตไว้เขาบอกว่าเวลากินช็อกโกแลตโคเน็ตเนี่ยจะกินจากด้านไหนดีนะครับเขาก็บอกก็กินจากหัวสินะครับทีนี้ก็มีปัญหาอีกว่าเอ๊ะอันไหนคือหัวด้านนี้คือหัวหรือด้านนี้คือหัวกันแน่นะครับแต่จริงๆแล้วทานยังไงก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นผลก็จะเด็ดออกมาทีละนิดแล้วก็ป้ายกับช็อกโกแลตกินเป็นคำๆนะครับ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์โคเน็ตนะครับขนมปังหรรษาอีกเมนูหนึ่งที่พลนำมาฝากนะครับและสำหรับสูตรก็สามารถเข้าไปชมได้ที่
www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับพลกระโจมลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ